คลิปนี้กะจะเที่ยวชิวๆในคืนเค้าท์ดาวน์แต่ไฉนกลายเป็นผู้ประสบภัยไปได้ ทุกอย่างวุ่นวายไปหมดแล้วค่ะ ไฟไหม้ค่ะ Morning วันนี้เรามาเปิดกันที่ร้านอาหารเลยนะคะ มื้อเช้าวันนี้เราอยู่ที่ร้าน
ลีลาวดี เอ้ยไม่ใช่
เอ้ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวลีลานะครับ
ใช่ค่ะ ร้านนี้บอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก แล้วเมนูที่เขาแนะนำก็คือก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณนะคะ
ต้มยำโบราณต้มยำโบราณ
มาเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะคะ วันนี้เปิดกันที่ร้านอาหารแบบนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันต่อติดตามกันนะคะ ไปที่ไหนต่อ วันนี้เราพาทุกคนมาที่สวนดอกไม้ป้านกเอี้ยงนะคะ
ใช่แล้ว
มาซื้อตั๋วกันนะฮะ คนละ50 บาท เขามี food truck ด้วย ธรรมดาซะที่ไหน
เข้าตรง
feel เหมือนเรามาเที่ยวงานวัดเลยนะทุกคน มี food truck แล้วก็มีของเล่นเด็กด้วยนะ มีชิงช้าสวรรค์ เราเจอมุมแล้วฮะ ที่ไม่ร้อนแล้วก็วิวดีมาก มีร้องเพลงให้ฟังด้วย โอ้โห โอ้โห เวลาเขาอยู่ร่มๆเขาจะอารมณ์ดีนะคะ คุณผู้ชม ถ้าเมื่อไหร่ที่ออกแดดเรื่องนั้นนะคะ เขาจะหงุดหงิด เออ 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 นี่เธอมาฝั่งนี้ดีกว่า เออ เนี่ยเอาวิวต้นไม้ โอ้โห นี่วิวนี่ดี
ดีงาม
นิ่ง ไปค่ะ เดิมตามคณะ นี่ไงป้าใจเมืองกรุงมาปะมาปรุงนะเวียเชียงใหม่เดือนหน้าเดือนหน้าหัวใจ
รักเกิดที่คันนา
มันเป็นจะใดเป็นแหงแต่ ฮะ
รักเกิดที่คันนา
เฮ้ย ฉันน่ะเหรอ ฉันก็เป็นแค่คนต้อยต่ำ เดินตามเธอ ใครสายธรรมชาตินะคะ เชิญเลยค่ะ ดิฉันไม่ใช่
บอกก่อนนะ
แต่พามาเปิดประสบการณ์ชีวิตนะคะ
แต่บอกก่อนนะ ต้องทำใจนะ ทำใจว่าตัวต้องดำ
ไอตัวดำไม่เท่าไหร่ มันร้อนมาก
กางร่มอยู่ไง
ไปค่ะ เพื่อคอนเทนต์เพื่อคอนเทนต์ เราจะไม่ตกน้ำข้างคลองเด้อ แดดร้อนมากนะคะทุกคน ตอนนี้ก็นั่งชิลๆใต้ต้นไม้นะคะ ตอนนี้พี่มดไปซื้อน้ำอยู่นะคะ รอนาง เอ้ย มาแล้วพี่มดมาแล้ว เดี๋ยวถ้าล่วงนะ
ตกไปนี่ บอกเลย ฮาจัด
เหนื่อยไหมคะ เดินไปซื้อน้ำมา
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลยเหรอคะ
ใช่เราจะซื้อหมาล่าแต่ว่าเผอิญ ไม่ทานเผ็ด
น้องนั่งตรงนี้เย็นสบายมาก
เติมพลังธรรมชาติเข้าไปเยอะ
ใช่
เหมือนเขาจะมีงานแบบกลางคืนด้วยนะ
เขาดาวมาก
อ๋อเหรอ
อ้าว ก็วันนี้31
นี่เราจะเขาดาวอยู่นี่เลยไหม
ไม่เอา เราต้องไปเจอแสงสี
เขาเรียกว่าน้ำอะไรน้ำจรวด
ใช่
ที่เขาจะอัดโซดา วืดเข้าไปอย่างเงี้ย นี่เด็กน้อยทำนะเนี่ย
เหรอ อร่อยปะ เหมือนตอนเด็กๆไหม เหมือนตอนเด็กๆไหม
เด็กอร่อยกว่า
เหรอ
เหมือนน้องเขาลืมใส่น้ำเชื่อมอ่ะ
พี่มดสั่งหวานน้อยหรือเปล่า
เปล่าคือปกติอ่ะเขาใส่น้ำไอ้น้ำเสร็จใช่ไหมเขาจะใส่น้ำเชื่อมหน่อยแล้วก็ไปอัดลม
ใช่ เออค่อยอัดแก๊ส
อันนี้ใส่แต่น้ำเชื่อมไม่ได้ใส่
ไม่ healthy
ก็ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรไงก็พอได้อยู่
พามา survey นะคะ
ตรงนี้เป็นโซนเขาดาวเนาะ
ใช่ นี่แต่ว่าข้างหลังเราก็จะเป็นทุ่งดอกไม้เหมือนเดิม
ต้นลาเวนเดอร์แบบ
บอลลูน
บอลลูนไง
อันนั้นมันตัวเป่าลมไม่ใช่บอลลูน
ไอ้ที่แบบว่าที่เขาอยู่ตรงเวลาแบบหน้าหมู่บ้านนี่เขาแบบเปิดโครงการเขาจะเป็น
นั่นมันตัวเป่าลม เห็นว่ารู้แล้ว และแล้วเราก็มาถึงถนนคนเดินท่าแพ นู่นอยู่ตรงนู้นค่ะข้างหลัง
เราก็จะพยายามอยู่ให้ถึงเขาดาวตรงประตูท่าแพนะครับ
จะถึงไหมไม่รู้ จะพยายามให้เต็มที่
เพราะว่าตอนนี้
กี่โมง
ทุ่มหนึ่ง
1 ทุ่มเราต้องอยู่ที่นี่อีก
4 ชั่วโมง
โอ้ก็เดินเต็มที่ก็2 ชั่วโมงก็เหนื่อยละ <sighs> โอเคไปหาของกินกันก่อน นี่ประเดิมก่อนเลยนะคะ ถนนคนเดินด้วยเมนูไข่ปลาใครยังไม่เคยกินไหม เมนูนี้เหมือนไข่ตุ๋นแต่เอาไปปิ้งไข่ปลาหน้าตาอย่างนี้ให้ดูก่อน
มันร้อนเลยอ่ะ
<laughs> เย็นเจี๊ยบเหรอ
อืม
ฮะ
เย็นเจี๊ยบเลย
ต่อด้วยน้ำจากกระบอกไม้ไผ่ น้ำใบเตย สดชื่น
อืม
เนี่ยสดชื่นนะ สดชื่นมาก
มันจะเป็นสี่แยกเนี่ย อันเนี้ยตรงไปก็นี่ไงแล้วก็ ซ้ายเนี่ยเป็นประตูท่าแพ
อ่าฮะ
ที่เขาจะจัดงานปีใหม่
อ๋อลงสุดทางโน้นใช่ไหม
ใช่
ระหว่างทางกินไปเลยละค่ะ ในมือนี่ปลาหมึกย่าง
หมูยอ
นี่สั่งหมูยอไปอีก
หมูยอชิ้นหนึ่งครับ
ไม่ไปซื้อไปเรื่อยแล้วกินไปเรื่อยแล้ว ไม่ได้กินข้าวหรอกไม่ได้อิ่มข้าวหรอกอิ่มนั่นแหละของจิปาถะ <laughs> นะกินต่อ
เดินต่อไป
หาของกินกันต่อนะครับ
ใช่แล้วครับ
นั่งกันอย่างนี้เลย โอ้มันเหนื่อยล้าขนาดนั้นเลยเหรอคะ มันเหนื่อยล้าขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ปวดหลัง
โอ้นี่เรามาพักนวดกันนะคะทุกคน นวดเท้ากันนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ เดินมา 2-3 วันละนะ
ใช่
แค่นั่งก็สบายได้ไหม
แค่นั่งก็ฟินนะ
โอเคพักผ่อนก่อนค่ะเดี๋ยวเจอกันตอนคืน ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูท่าแพแล้วนะคะ
อยู่ตรงงานแล้วครับ
รอเวลาเข้าดา
โน่นงานอยู่โน่น
ว คนเยอะมาก แต่เราก็โชคดีได้ที่นั่งด้วย รออีก2 ชั่วโมง เดี๋ยวเจอกันตอนเขาดาวนะทุกคน ตอนนี้เราจะนั่งรออยู่ตรงนี้ก่อน ใกล้แล้วนะคะใกล้แล้วนะคะ อีกไม่ถึง1 นาที เกิดเหตุแล้วค่ะทุกคน Emergency ยิ่งใหญ่เวอร์ โอ้นู่นไงไฟไหม้
ไหน
เห็นควันไหม
เออ
ไฟไหม้ อุ้ยน่ากลัวมาก พี่มาเร็ว โอ้ เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยเราไหม้เร็วมากอ่ะ ตึกนู้นตึกยามาฮ่าตรงนู้น
คืออันนี้มันจากภูมิยี่เป็งเลยอ่ะ
เนี่ยนะความอันตรายของการจุดโคมอ่ะ มันลงมาแล้วมันก็ไม่ดับใช่ไหมแล้วก็ไปไหม้บ้านเขา
เขาบอกว่ามันลงมาแล้วเหมือนจะดับแล้วก็สักพักก็ปะทุขึ้นมา โอ้โหแล้วแบบข้างในเขาเข้าไปไม่ได้ด้วยอ่ะ
ใช่ ขอให้ใครไม่เป็นไรตรงนั้นแล้วกัน ตอนนี้ทุกอย่างวุ่นวายไปหมดแล้วค่ะ ไฟไหม้ค่ะ
ตั้งแต่เขาดาวปุ๊บก็ไฟไหม้เลย
แล้วเรามาอยู่อะไรตรงนี้
เออ แล้วแบบว่าตอนแรกอ่ะบอกเจ็บขาใช่ป่ะด้วยความที่แบบตกใจคือเนี่ยเข้าใจละ
<laughs> เออใช่ หายเจ็บปะหรอ
หายเจ็บแล้ว อารมณ์ของคนที่แบบว่าเหมือนแบบตื่นตระหนกกับสิ่งอะไรต่างๆอ่ะ
เออ
เนี่ยหายเจ็บข้อเท้าแล้วไม่เพราะตอนแรกอ่ะเราเดินฝั่งไอ้ตรงยามาฮ่า
ไฟหก อ่าใช่
แล้วเขาก็บอกห้ามเดินห้ามเดินแล้วพอเงยขึ้นไปอ่ะไฟประทุอยู่
เออ ไฟไหม้
รีบรีบ
รีบเดิน
รีบเดินตอนเนี้ยหายแล้วเนี่ย
เธอบอกรีบเดิน <laughs> โอเคนะเธอฉันรู้แล้วเวลาเธอป่วยเธอเจ็บอ่ะจะทำให้เธอตกใจเธอจะได้หายรีบเดินเดินเร็วเชีย โอ้ยยิ่งใหญ่ไปใหญ่แล้วอ่ะควันนะเห็นควันปะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยดูดิ
เฮ้ยควันอ่ะแสดงว่ามันหนักแล้วอ่ะเห็นเปลวไฟแล้วเห็นปะตอนที่เราเดินมายังไม่เห็นนะส้มๆอ่ะ
อ๋อเออ โอ้ยหนักมากเลยอ่ะ
เฮ้ย โอเคค่ะทุกคนเจอกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ลาก่อน
บาย
บาย